สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter ที่ สาม ของการสำรวจ STEM and Coding with edupico ใน part นี้นะคะ เราจะเรียนรู้การแสดงข้อความบนจอแสดงผล OLED หรือว่า OLED นั่นเองค่ะ โดยเมื่อจบ part นี้นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์การแสดงผลเป็นข้อความ Hello edupico บนหน้าจอ OLED ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโค้ดของกิจกรรมนี้นะคะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าใน directory ของ CircuitPython มีไฟล์ font.bin อยู่หรือไม่ ซึ่งไฟล์ binary นี้นะคะ ประกอบด้วย font bitmap ซึ่งจะถูกใช้ใน library framebuf สำหรับแสดงข้อความทั้งหมดบนจอแสดงผล หากไม่มีอยู่ให้ตรวจสอบอีกครั้งใน chapter ที่ หนึ่ง ใน part ของการติดตั้งเฟิร์มแวร์ CircuitPython หรือสามารถดาวน์โหลดจากลิงก์ที่โชว์อยู่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มต้นด้วยการเขียนโค้ดสำหรับกิจกรรมนี้กันนะคะ บรรทัดที่สองเนี่ยเป็นการ import library Adafruit S S D หนึ่งสามศูนย์หก สำหรับการใช้งานจอแสดงผล OLED ค่ะ บรรทัดที่ สี่สำหรับการ initial I square C communication bus โดยใช้ bus io i สอง c และกำหนด จี พี ห้า สำหรับ S C L และ จี พี สี่ สำหรับ S A D ค่ะ บรรทัดที่ ห้า นะคะ เป็นการกำหนดค่าการแสดงผลของจอ OLED ด้วยความละเอียด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหกสิบสี่ พิกเซลค่ะ ในขณะที่สร้างการเชื่อมต่อผ่าน I square C นะคะ บรรทัดที่ เจ็ด เคลียร์การแสดงผลบน OLED โดยทำให้เป็นสีดำค่ะ บรรทัดที่ แปด นะคะ invert พื้นหลังจะได้จอสีขาวเพื่อให้ข้อความเป็นสีดำได้ค่ะ บรรทัดที่ เก้า แสดงข้อความ hello ด้วยสีขาวโดยมีพิกัด x เท่ากับ ห้าสิบ และ y เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ บรรทัดที่ สิบ แสดงข้อความ edupico โดยพิกัด x เท่ากับ สี่สิบ และ y เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ บรรทัดที่ สิบเอ็ด อัปเดตหน้าจอแสดงผล OLED เพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อรันโค้ดจะสังเกตเห็นข้อความ Hello edupico ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ OLED ค่ะ ลอง modify code เพื่อให้ user พิมพ์ชื่อของตัวเองใน console shell และแสดงผลชื่อบน OLED หยุดวิดีโอดูก่อนและลองหาคำตอบของวิธีการทำกิจกรรมนี้ เมื่อเสร็จแล้วให้ดูต่อเพื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์ค่ะ และนี่ก็คือโค้ดทั้งหมดของกิจกรรม เราได้แทนที่โค้ดเดิมจากบรรทัดที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ด้วยโค้ดที่แสดงอยู่ จากนั้นลองรันเพื่อดูผลลัพธ์การทำงานค่ะ โปรแกรมจะเริ่มต้นด้วยการขอให้ User ป้อนชื่อลงไปใน Console Shell จากนั้นกด Enter ตอนนี้คุณจะเห็น Input ของคุณปรากฏบนหน้าจอแสดงผล OLED ค่ะ OLED หรือ OLED ย่อมาจาก Organic Light Emitting Diode ซึ่งกำลังกลายเป็นเทคโนโลยีการแสดงผลที่แพร่หลายมากที่สุดใน device ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน และทีวีหลายรุ่นในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็จะใช้จอแสดงผล OLED นี่แหละค่ะ ชื่อ OLED หรือ OLED เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากสารประกอบอินทรีย์ในพิกเซลของจอ สารประกอบเหล่านี้เนี่ยประกอบด้วยคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นหลักค่ะ และตัวสารอินทรีย์นั้นจะปล่อยแสงเมื่อถูกกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้า สารนี้จะปล่อยแสงสีขาวในตอนแรก ผ่านตัวกรองต่างๆ เพื่อสร้างสีค่ะ โดยการปรับกระแสไฟฟ้าในสารอินทรีย์แต่ละตัว จะทำให้สามารถควบคุมสีของแต่ละพิกเซลบนจอ OLED ได้ โน้ตนิดนึงนะคะว่าหน้าจอ OLED ที่รวมอยู่บน EduPico ของเราเนี่ยสามารถปล่อยแสงสีน้ำเงินได้เท่านั้นค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะทุกคนที่ทำ part ที่ หนึ่ง ของ chapter ที่ สาม ได้สำเร็จ ในวิดีโอถัดไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้เซ็นเซอร์ท่าทางบน EduPico ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปค่ะ